สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาคู่กับตาใส
สวัสดีครับ
<laughs> พี่น้องเห็นบ่นี่ รถยนต์คันแรกของเรา คลิปนี้เดี๋ยวสิมาเว้าให้พี่น้องฟัง รถยนต์คันนี้แหละพี่น้องนี่ คันแรกเลย จักปีแล้วตาใส
20 กว่าเลยครับ
20 กว่าปี คันแรกเลยนี่พี่น้อง 20 กว่าปีแล้วเนาะ
จนเฒ่าแล้ว
<laughs>
ก้น
รถก็เก่า คนก็แก่พี่น้อง เพื่อสิได้รถยนต์คันนี้มานี่ จำได้เนาะ
สมบุกสมบัน
สมบุกสมบัน แต่ก็เป็นตาสงสารเจ้าของเถอะพี่น้อง ยายากับตาไซ ยายาแหละเป็นคนอยากได้ทีแรกนะ ตอนนั้นมีเงินแค่แสนกว่าบาทเนาะ ที่เราเก็บเงินได้ ตอนนั้นขายข้าวปุ้นนะพี่น้อง ขายข้าวปุ้นขนมจีน สมัยแต่ก่อน มีมอเตอร์ไซค์เนาะ แต่ว่าตาไซใช้มอเตอร์ไซค์แหละพี่น้อง ไปเลาะขาย เดี๋ยวสิเว้าให้พี่น้องฟังนะ <laughs> คลิปนี้เดี๋ยวสิมาเว้าที่มาของรถคันนี้เพื่อสิได้มา ไปใช้มอเตอร์ไซค์ไปเลาะขาย พอมีเงินได้จักหน่อย สะสมเงินได้จักหน่อย ก็เลยอยากได้รถยนต์บัดนี้พี่น้อง ก็เลยคุยกัน ยายากับตาไซ เข้าไปเบิ่งรถเนาะ <laughs> พี่น้อง เป็นตาอีดู เป็นตาอีดูตนชาติเจ้าของเข้าไป ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปนั่นตาไซ <laughs> พี่น้องอยากได้แฮง
แต่เขาสิขายให้หรือบ่
เออ เขาก็เหลียวเบิ่ง เออ นะ
เป็นตาส่งงวดได้อยู่บ่
เออ เขาก็เหลียวเบิ่งตั้งแต่หัวจรดเท้า สมัยตะกี้
ยังน้อยอยู่ตะกี้เนาะ 20 กว่าปี
ตาไซยังอายุ 20 กว่าปีเนาะ
20 นะ 25 26 นี่ล่ะ
ประมาณนั้นแหละ
เขาก็เลยว่า แม่นอยู่บ่ สิส่งงวดได้อยู่บ่ เขาว่า
ที่มาของรถคันนี้นะพี่น้อง กะเฮาไปดาวน์เท่าใดเท่าตอนนั้นนะ
ดาวน์ 70,000 บ่
เออ ดาวน์รถคันนี้แหละพี่น้อง นี่ในคันนี้ เนี่ยยังสภาพดีเลย ตาไซเรารักษาไว้อยู่เนี่ย
ใช้ได้อยู่
ก็ยังใช้ได้ กะดาวน์ออกมา 70,000 เนาะ ส่งงวด 5 ปีพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ส่งงวด ยังอีกจักงวด ที่น้อง
ยังสามสี่งวด
ยังอีกประมาณ อ้าว 40,000 เด้ ที่เจลี่นั่นตุกให้เฮานะ
ห้างวด ห้างวด
ชีวิตพี่น้องเอ้ย กะมาพอดีใกล้สิเบิดงวดเลยล่ะ กะทุลักทุเลแหน่ กะว่าง่ายๆ ก็ได้ยืมแหน่เนาะ เฮาก็ดี ค่างวดค่าหยังก็บ่ทันช่วงนะ ยากหลายสิ่งหลายอย่าง
ยังบ่มี ยังบ่มีแนวเฮ็ด มีแต่ขายข้าวปุ้น ก็ของหวานนั่นแหละ
ทั้งค่างวด ค่าใช้จ่าย ค่าอยู่ค่ากินกะบ่ค่อย
ก็เลี้ยง
บ่ค่อยทันแหละเนาะ
เลี้ยงลูกน้อยแหน่ เลี้ยงผู้เฒ่าแหน่
มีลูกแหน่ อยู่กับพ่อกับแม่กะ
ต้องใช้จ่าย
ลำบากเลยพี่น้อง <laughs> สมัยอดีต ย้อนอดีต ก็จนสิเหลืออีกประมาณ
ห้างวด
ห้างวดบ่ เพราะว่าจ่ายงวดเดือนละ 6,000 เนาะ แม่นบ่ไซ
เดือนละ 8,000 กว่า
8,000 โอ้ ผิด ยายาว่าผิด เดือนละ 8,000 กว่าพี่น้อง กะยายาก็พอดีมาป่วยเนาะ คลอดลูก คลอดลูกแล้วก็มาป่วย ตอนนั้นก็เดินไม่ได้นะพี่น้อง ตาไซก็ได้งดเลย ได้งด ตาไซก็บ่ได้ไปขายของบัดนี้นะ เออ
ก็ต้องดูแลยายา
ต้องดูแล เพราะว่าก็ป้อนข้าวป้อนน้ำเนาะ <laughs> พี่น้อง
มีเบิดเลย
คือเรื่องตลก แต่ว่าก็เป็นเรื่อง โอ้ย กว่าสิผ่านมาได้ กะตอนนั้นก็ต้องพ่อแม่ดูแล แล้วก็ตาไซดูแลเนาะ
ครัวงัว ตอนนั้น ครัวควาย ตะกี้งัวควายก็หลายเนาะ
ตอนนั้น โอ้ แม่เรายังอยู่ เรายังบ่ได้
ยังเลี้ยงงัวอยู่ตะกี้ งัวเป็น 20 30 ก็ต้องครัวงัว
พ่อนี่เรายังอยู่บ่ฮะ
ยังแล้ว ยัง
บ่ ตอนที่ยายาตอนนั้นป่วยเนาะ แล้วพอดีน้องก็เลยไอ้นั่นให้ ก็เลยตุ๊บให้เนาะ เจลีกับเสี่ยโลก็เลยตุ๊บให้ 40,000 ก็เลยเบิดงวด เพราะว่าตาไซเราก็สิบ่ได้
บ่ได้ขายของ
บ่ได้ไปขายของ
บ่ได้หาเงินเลย
ก็น้องก็เลย
คอยดูแลยายาเด้
เจลีกับเสี่ยโลน่ะพี่น้อง เพิ่นก็ตุ๊บให้ 40,000 ตอนนั้นก็เบิด พอดีเบิดงวดรถคันนั้น ถ้าบ่ได้น้องนี่ก็ โอ้ ก็บ่ได้น้องซ่อยก็แย่คือกัน ลำบาก ก็คิดเห็นบุญคุณน้องอยู่เด้อ อันเจลีกับเสี่ยโลตอนนะ เว้าถึงอดีต ย้อนอดีตนะพี่น้อง เพื่อสิเป็นรถคันนี้มาได้ ก็เลยเบิดงวด เออ ยายากะมาเนาะ มาฟื้นโตเนาะ ย่างได้ย่างหยังได้ ตาไซก็ได้ขายของหาเงินบัดนี้พี่น้อง
เกือบปีพู้นแหล้ว
เพื่อสิรักษาโตเนาะ เพื่อสิหาเงินหาหยังได้กะ
เลี้ยงงัวเฮ็ดนาไป
กะ และกะมาพออันนั้นกะเนาะ ทยอยใช้หนี้เนาะ ทยอยใช้หนี้ เจลีก็เบิด ทยอยใช้หนี้เบิด
ก็เสียงเพิ่นเบิด 40,000 บ่ ปีต่อมาเฮาก็หาเงินได้
โอ้ กว่าสิได้รถคันนี้มาพี่น้อง ก็เลยมึงโน่นนี่ ความภูมิใจเด้อนี่ รถยนต์คันแรกนี่พี่น้อง นี่คันนี้แหละ นี่นี่นี่
รุ่นพี่หมู่
คันแรกเลยที่ออกรถกะถือว่าเพื่อสิได้มานี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาปานใด ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟัง คลิปนี้
คันที่สอง ที่สามก็ตามมาอยู่ดอกว่า
กะคันเนาะ แล้วก็คันนั้นเนาะ โอ้ย แล้วก็คันไหนฮะ
สามสี่คัน สี่
แล้วก็คันนั้นคันที่สองนะ รถโค้งคันนั้นพี่น้อง คันหลังนั้น แล้วก็มาคันนี้ คันที่สอง แล้วมาคันที่สาม นี่คันที่สาม แล้วก็มาคันนี่คันที่สี่ นี่คันนั้นของลูกชายตัวนั้น ออกให้ลูกชาย เพราะว่าเพิ่นแล่นตลอดตลาดเนาะ นี่ก็เลยมาเว้าสู่พี่น้องฟัง เพื่อที่คนเฮาก็ต้องสู้แหละพี่น้อง เพื่อที่มาถึงจุดนี้ได้ก็ไม่ใช่ธรรมดา
บ่สู้บ่ได้เด้ บ่ได้จักอย่าง ถ้าบ่สู้
เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องสู้ เฮ็ดคลิปคือกัน ตาไซ
ตาไซ
สู้คือกัน
จนหางตาก็เริ่มหย่อนยานแล้วนี่ สู้มา
สู้ 50 สู้ สู้ทุกวัน
<laughs>
ส่งกำลังใจให้พี่น้องทุกคนเด้อ สู้ต่อไปพี่น้อง สู้ๆ เจอกันคลิปหน้า